พริกป่นนี่ซอนพูนๆนะครับซอนพูนๆอ่าใส่ลงไป โอ้นี่ซอสหอยไม่เกี่ยวนะครับ น้ำปลา เราใส่เกลือลงไปแล้วนะครับนิดนึงน้ำปลาเราจะเพิ่งใส่หลาย เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันมัน ถ้าบ่ผงขยะเราใส่ข้าวคั่วอีกได้นะครับ ชิมก่อนนะครับผม อืม เด็ดเป็นเด็ดนะครับ บ่ผงขยะเราใส่ข้าวคั่วอีกได้นะครับเพื่อว่าจะให้ผงนะครับ หนึ่งช้อน โรยบางๆแล้วก็หอมนะครับแบ่งลงนะครับ สะระแหน่ พริกซอย มะนาวนะครับผม มะนาวให้ลงไป ก้อยเปรี้ยวสูตรก้อยเปรี้ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมกินได้นะครับ กินได้แล้วเด้อนี่ จังบ่เสียงดัง แซ่บๆนำกันคือเก่า อืม ติดหน่วย อืมคักครับ ผักเปรี้ยวนะครับ ผักกับผักเกี๊ยมเฮา โอ้สุดยอดปลามันดีครับ นี่บอกคือเก็บมาหน่อยพอเจ้าเอื้อง ลูกโดด เดี๋ยวนี้ไปเก็บบักพริกอีกอยู่พี่น้อง เมื่อถ้าเสาเอื้องมาก่อนมาเลยไปเก็บบักพริก เสื้อกับแนวจวดบัดนี้คักอยู่เนาะ